นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกายและพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เหตุผลที่เก็บออมเงินไม่ได้ มีใครในที่นี้บ้างไหมคะ ที่ไม่สามารถเก็บออมเงินได้ ทั้งๆที่เราก็มีรายได้มาก มีเงินเข้ามามากมายจากการทำงาน แต่ทำไมเราจึงเก็บเงินไม่ได้ มีคำแก้ตัวมากมายที่คนส่วนใหญ่มักยกมาอ้าง ยามไม่มีเงินเก็บก็คือ รายได้น้อย แต่เหตุผลที่ทำให้พวกเขาชักหน้าไม่ถึงหลัง ล้วนมาจากการนำรายได้ในอนาคตมาใช้ในปัจจุบัน เมื่อเวลาในปัจจุบันผ่านไป สะสมกลายเป็นอดีต สุดท้ายก็จำเป็นต้องรับผิดชอบทั้งต่อปัจจุบันและอดีต คนที่สร้างสถานการณ์วุ่นวายนี้ก็คือตัวเรานั่นเอง มีใครในที่นี้บ้างไหมคะ ที่เป็นเหมือนกัน และตกอยู่ในสภาพแบบนี้ อาจมีคนคิดว่าเพราะรายจ่ายมาก รายได้น้อย เงินเก็บที่เหลือก็มีแค่น้อยนิด ขืนถ้านำไปลงทุนก็คงไม่ได้อะไรมากมาย เลยไม่เก็บเงิน คนแบบนี้ต่อให้เงินเดือนมากแค่ไหน ก็ยังคงพูดประโยคเดิมๆ เนื่องจากรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเท่าตัว ต้องนำรายได้ในอนาคต หรือบัตรเครดิตมาใช้หมุนเงินตามเดิม แม้จะมีรายได้และหาเงินได้มาก ก็ต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนเดิม ปัญหานี้จึงไม่เกี่ยวข้องกับรายได้ แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตโดยตรง ถ้าไม่ใช่คนที่ยากจนข้นแค้น ไม่มีเงินจ่ายแม้กระทั่งอาหารกับที่อยู่อาศัย ทุกคนสามารถประหยัดและเก็บออมเงินจนกลายเป็นเศรษฐีได้ทั้งนั้น สำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิต คนที่ทำข้าวของหายด้วยความสะเพร่าบ่อยๆ คนที่หมิ่นเงินน้อย คนที่ไม่อดออมเงิน คนที่ไม่เข้าใจเรื่องการลงทุน พวกเขาไม่มีทางร่ำรวยขึ้นได้ หรือต่อให้มีความร่ำรวยมาเยือนโดยบังเอิญ เงินเหล่านั้นก็จะหายไปในชั่วพริบตา ห้ามนำรายได้ในอนาคตมาใช้ปัจจุบันเด็ดขาด ขอให้คุณเลิกใช้บัตรเครดิตตั้งแต่ตอนนี้ แค่มีบัตรเดบิตอย่างเดียวก็พอ จงลืมเรื่องการสะสมแต้มในบัตรเครดิตไปให้หมด บัตรเครดิตไม่ได้มอบสิ่งนั้นเป็นของขวัญเฉยๆหรอกนะคะ แก่นแท้ของการสะสมก็คือ การใช้จ่ายมากขึ้นอีก การใช้บัตรเครดิตเก็บสะสมแต้ม เป็นกลลวงในทางบริโภค ด้วยแนวคิดที่ว่าซื้อเพื่อรับแต้ม ทำให้ผู้บริโภคซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นเพิ่มมากขึ้น เหมือนการฆ่าไก่ตัวเมียเพื่อหวังไข่ เพราะแม้ตอนนี้จะไม่มีเงินก็ยังซื้อของได้ทันทีด้วยเงินในอนาคต เป็นการใช้จ่ายเกินตัวเพื่อรับแต้ม ซึ่งคิดเป็นไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง คำแก้ตัวที่นิยมใช้กันมากสุดในปัจจุบันก็คือ ของมันต้องมี ยิ่งได้รับแต้มก็ยิ่งถือว่าได้กำไร ทว่าหากผู้บริโภคได้กำไรจริงๆ บริษัทบัตรเครดิตหลายบริษัทคงยกเลิกระบบสะสมแต้มไปนานแล้ว ดังนั้นโปรดหยุดใช้บัตรเครดิต นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณใช้บัตรเดบิตกับเงินสดเท่านั้น แล้วจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็น ลดฮวบฮาบลงทันตาเห็น การใช้บัตรเครดิตไม่ใช่วิธีที่ชาญฉลาดเลย ส่วนคนที่ปฏิบัติต่อข้าวของอย่างไม่รู้คุณค่า ไม่สามารถเป็นคนรวยได้อย่างแน่นอน พวกเขาอาจกำลังคิดว่า สิ่งของทั้งหลายไม่มีชีวิตจิตใจ เลยใช้แบบทิ้งแบบขว้าง ถ้ามองอย่างลึกซึ้ง สิ่งของทุกชิ้นบนโลกใบนี้เป็นผลผลิตจากวัตถุดิบตามธรรมชาติ ผสมผสานกับเวลาที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เราจึงควรติดฉลาก ติดสติ๊กเกอร์สวยงามให้แก่สิ่งของ ซึ่งใช้มาเป็นระยะเวลานาน ในกรณีสิ่งของที่มักนำติดตัวไปข้างนอก ควรติดชื่อของเราไว้ด้วย สิ่งของที่ติดชื่อเจ้าของไว้จะมีชีวิตขึ้น ต่อให้หายไปก็จะหวนกลับมาหาเจ้าของ เวลาเอากลับมาในบ้าน ต้องเก็บไว้ในที่เดิมเสมอ สิ่งของที่จำเป็นต้องล้างและทำนุบำรุงหลังการใช้ ควรขัดล้างซ่อมแซมให้ดีก่อนเก็บ ส่วนสิ่งของที่ใช้เป็นบางครั้งหรือบางฤดูกาล หลังใช้เสร็จ ควรห่อเก็บให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้ฝุ่นจับ ต้องจัดเก็บให้ดี พร้อมนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ ความร่ำรวยชอบอยู่กับคนที่เคารพ แม้แต่สิ่งของเล็กๆน้อยๆ เพราะทรัพย์สินทุกประเภทถือเป็นสิ่งของเช่นเดียวกัน เงินก้อนเล็กก้อนน้อย เป็นเมล็ดพันธุ์ของเงินก้อนใหญ่ คนที่โปรยเงินเมล็ดพันธุ์สเปะสปะ คล้ายกับคนที่เลี้ยงเด็กแบบละเลย พวกเขาไม่สามารถเลี้ยงอะไรให้เติบโตงอกงามได้ การเก็บสะสมเงินก้อนเล็กก้อนน้อย เตรียมเงินก้อนแรกสำหรับการลงทุน ไม่ต่างจากการหาน้ำมาเทเข้าสู่กระบอกสูบ เร่งการลงทุนให้เร็วขึ้น นี่เป็นพื้นฐานของความสำเร็จ สิ่งก่อสร้างซึ่งตั้งอยู่บนพื้นดินไม่มั่นคงนั้น ถือเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราว ไม่มีใครสามารถต่อเติมให้ใหญ่ขึ้นได้ เนื่องจากแค่ถูกลมพายุพัดก็พร้อมจะปลิวหายไปได้ทุกเมื่อ ทุกการลงทุนเริ่มต้นขึ้นจากเงินก้อนเล็กก้อนน้อยทั้งนั้น ซึ่งนำไปสู่การลงทุนที่ใหญ่ขึ้น ดังนั้นเมื่อเรารวบรวมทรัพย์สินได้แล้ว ควรนำไปลงทุนในธุรกิจที่เหมาะสม เงินที่ไม่ใช้ลงทุนคือเงินตาย เงินที่ซุกไว้ในตู้เสื้อผ้าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ไม่ต่างกับการกินยาพิษที่ชื่อว่าภาวะเงินเฟ้อไปวันๆ ก่อนจะตายผ่อนส่งอย่างช้าๆ เงินที่อยู่กับเจ้าของผู้ขาดประสบการณ์ลงทุน หรือไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนเลย จะอยู่ในสภาวะร่อแร่ใกล้ตาย มองหาลู่ทางหลบหนีอยู่เสมอ อย่าลืมนะคะ เงินก็คือพลังงาน เป็นพลังงานที่มีชีวิตจิตใจ เหมือนเฉกเช่นกับเรานั่นเองนะคะ เมื่อผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ หลายท่านคงคิดว่าจะต้องไปปิดบัตรเครดิต หรือหยุดใช้บัตรเครดิต ใครที่มีความคิดเห็นเช่นนี้ กดหนึ่งมาได้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจแก่ นิกกี้ Powerful Mind และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวสู่ความร่ำรวยและเป็นมหาเศรษฐีในเร็ววัน Have a millionaire mind สวัสดีค่ะ